สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ วันนี้อยู่พร้อมหน้ากัน 3 คนนะคะ ดิฉันนิติการกำลังวัน คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณจนินทร์ภักดีธรรม ร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ หลากหลายเรื่องที่ต้องคุยกันตั้งแต่วาระครบรอบ 1 ปีการบุกยึดอาคารรัฐสภาสหรัฐ ประเด็นฉาวของแอปประมูลหญิงมุสลิมในอินเดียและจะปิดท้ายด้วยเรื่องราวฟีลกู๊ดในประเทศจีนนะคะ แต่ไปเริ่มต้นกันที่ทางประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนนะคะ ได้กล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันครบรอบ 1 ปีเหตุการณ์ก่อจลาจลที่อาคารรัฐสภาสหรัฐ 6 มกราคมปี 2021 นะคะ โดยได้ส่งสารถึงชาวอเมริกันและผู้คนทั่วโลกให้เชื่อมั่นในประชาธิปไตยของอเมริกานะคะ ผู้นำสหรัฐได้กล่าวว่าเราจะเป็นประเทศที่ยอมรับว่าความรุนแรงทางการเมืองเป็นเรื่องปกติเช่นนั้นหรือ เราจะเป็นประเทศที่ยินยอมให้ขั้วต่างๆทางการเมืองล้มผลการเลือกตั้ง และพลิกความตั้งใจของประชาชนได้อย่างนั้นหรือ และว่าเราจะเป็นประเทศที่ไม่อยู่ภายใต้แสงแห่งความจริง แต่อยู่ในเงาแห่งคำโกหกเช่นนั้นหรือ เราไม่สามารถทำให้ประเทศของเราเป็นเช่นนั้นได้ หนทางที่เราจะเดินต่อไปคือการยอมรับความจริงและอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ ย้อนกลับไปวันนี้เมื่อปีที่แล้วกลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์ได้บุกโจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐ ในขณะที่บรรดาสมาชิกรัฐสภากำลังประชุมเพื่อรับรองผลการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นำไปสู่การปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภามีการทุบทำลายข้าวของ แล้วก็ทำลายด้านในอาคารที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งนี้ และไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจสามารถควบคุมความสงบในรัฐสภาไว้ได้สมาชิกรัฐสภาสามารถทำงานต่อไปจนนำไปสู่การรับรองชัยชนะของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ในที่สุดนะคะ แต่ว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 5 คน โดยเป็นกลุ่มสนับสนุนทรัมป์ 4 คน และเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภา 1 คน มีผู้บาดเจ็บมากกว่า 130 คน และจากนั้นไม่กี่เดือนต่อมานะคะ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายอีก 4 คน อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ดังกล่าวและผู้เข้าร่วมก่อจลาจลนั้นถูกตั้งข้อหาทางอาญาอีกมากกว่า 725 คนนะคะ ในการกล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้ค่ะ ผู้นำสหรัฐนั้นไม่ได้ระบุถึงอดีตประธานาธิบดีทรัมป์อย่างเจาะจงว่าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการจลาจล เพียงแต่บอกว่าการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้ง ถือเป็นการทำลายประชาธิปไตยของสหรัฐ ภายหลังจากการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีไบเดนนะคะ ฝั่งอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็มีแถลงการออกมากล่าวหาว่าไบเดนพยายามสร้างความแบ่งแยกในประเทศด้วยสุนทรพจน์นี้ โดยระบุว่าไบเดนกำลังทำลายประเทศด้วยนโยบายที่บ้าคลั่งทั้งในเรื่องการเปิดพรมแดนรับผู้อพยพ การเลือกตั้งที่ทุจริต นโยบายพลังงานที่เลวร้าย การใช้มาตรการที่ขัดกับรัฐธรรมนูญและการปิดโรงเรียนโดยระบุได้ว่าละครทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นเป็นการดึงความสนใจไปจากความจริงที่ว่า ไบเดนประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการบริหารประเทศนะคะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าว VOA ก็ไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ถึงผลกระทบของเหตุการณ์บุกยึดรัฐสภาอเมริกันเมื่อปีที่แล้ว ต่อมาตรฐานของประชาธิปไตยในอเมริกา รวมถึงมุมมองที่ว่า หากอิสรภาพทางประชาธิปไตยทั่วโลกกำลังถูกกัดกร่อนแบบนี้จะมีหนทางแก้ไขได้อย่างไร ซึ่งคุณรัฐพลมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับคุณนิติการครับก็เรื่องนี้เราอยู่ในกรุงวอชิงตันนะผมก็ เห็นการเปลี่ยนแปลงของกรุงวอชิงตันในช่วงหลังจากเกิดเหตุการณ์จลาจลเมื่อ 6 มกราคมปีที่แล้วคือหลายเดือนต่อจากนั้นนะกรุงวอชิงตันเนี่ยอยู่ในสภาพที่ระวังตัวมากนะรั้วที่กั้นอาคารรัฐสภาสหรัฐเนี่ยสูง6ฟุต6ฟุต7ฟุตเนี่ยอยู่บริเวณดังกล่าวยาวนานหลายเดือนนะคือเหตุเกิดเมื่อเดือนฤดูหนาวเดือนมกราแต่ยาวไปถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิเลยทีเดียวนะครับก็ในเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะสร้างความรู้สึก เชิงกายภาพแล้วคือเวลาเราเดินไปที่อาคารรัฐสภาซึ่ง อยู่เยื้องๆกับออฟฟิศ VOA เนี่ยก็จะเห็นสภาพนี้ทางกายภาพนะในเชิงการวิเคราะห์นะว่าผลเชิงสัญลักษณ์เนี่ยเป็นอย่างไรเขาบอกว่า คนต่างๆนะที่ตอบแบบสอบถามของ Pew Research นะบอกว่า 17% นะของคนที่อยู่ในประเทศที่สำนัก Pew Research ไปทำการสำรวจเนี่ยบอกว่าประชาธิปไตยในสหรัฐนั้นเนี่ย ควรค่าแก่การเอาเยี่ยงอย่างนะ 17% นะไม่ถึง 20% แล้วก็มี 57% ที่ตอบแบบสอบถามแล้วบอกว่าครั้งหนึ่งประชาธิปไตยในสหรัฐเคยเป็นตัวอย่างที่ดีนะ นักวิเคราะห์ของสถาบัน Carnegie Endowment for International Peace นะฮะโทมัส คาโรเทอร์สบอกนะฮะว่า ภาพของประชาธิปไตยในประเทศต่างๆของโลกหลายประเทศนะฮะก็มีภาพของการเดินถอยหลังมีปัญหาเช่นเดียวกันแต่เขาบอกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากปัญหาเฉพาะตัวในประเทศนั้นๆนะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนั้นก็คือประชาชนนั้นไม่พอใจกับสิ่งที่รัฐบาลทำกับพวกเขานะอย่างเช่นเรื่องโควิดนี่ก็เป็นเรื่องร้อนที่เป็นประเด็นที่ประชาชนนั้นไม่พอใจกับรัฐบาลในหลายประเทศนะครับ มีที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า แล้วสหรัฐนะในฐานะที่เป็นประเทศที่ถูกมองว่าคือมาตรฐานของประชาธิปไตยนะจะมีส่วนอย่างไรในการเสริมสร้างประชาธิปไตยในประเทศต่างๆหรือว่าทำให้แบบอย่างของประชาธิปไตยเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็พยายามที่จะรักษาไว้นะครับโดยผู้เชี่ยวชาญท่านนี้จากสถาบัน Carnegie Endowment ก็บอกนะบอกว่าสหรัฐเนี่ยถ้าอยากจะไปข้องเกี่ยวกับประเทศต่างๆในเรื่องประชาธิปไตย ควรจะดูว่าคนในประเทศเหล่านั้นไม่พอใจการปกครองแบบประชาธิปไตยเพราะเหตุใดนะบางทีเนี่ยประเด็นอาจจะเกิดขึ้นจากความบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจของประเทศนั้นไม่ดีสหรัฐก็ควรจะมองเข้าไปช่วยในเรื่องเหล่านั้นหากว่าประชาชนไม่พอใจเพราะว่าปัญหาคอร์รัปชันนะสหรัฐก็ควรจะช่วยเหลือประเทศนั้นๆในการปราบปรามคอร์รัปชัน ถ้าเกิดว่ามีประชาชนที่ไม่พอใจในรัฐบาลอย่างเช่นในเปรูชิลีเพราะว่าคนชายขอบ อยู่นอกระบบเศรษฐกิจแล้วก็รู้สึกว่าปัญหาเศรษฐกิจนั้นเจ็บปวดกับตนเองมากสหรัฐก็ควรจะมีบทบาทเข้าไปช่วยเหลือด้านดังกล่าวพูดง่ายว่าถ้าอยากจะรักษาชื่อเสียงของประชาธิปไตยในรูปแบบของสหรัฐ ก็ควรจะแก้ปัญหาเฉพาะจุดเข้าไปช่วยตามประเทศต่างๆนะแบบเฉพาะเจาะจงนะ เขาบอกว่าเรื่องของการจลาจลเมื่อวันที่ 6 มกราคมปีที่แล้วเนี่ย ยังได้เหมือนเป็นเงาทอดยาวนะต่อความรู้สึกของประชาชนแล้วก็ประเด็นการเมืองของสหรัฐนะเขาบอกว่า Wall Street Journal เนี่ยได้ไปทำสำรวจนะเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองคุณธิการแล้วเขาพบว่าคนที่สนับสนุนพรรครีพับลิกัน81%นะก็ยังรู้สึกดีกับโดนัลด์ทรัมป์นะ และ57%เห็นด้วยนะว่าเกิดการโกงการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่ทำให้ทรัมป์พ่ายแพ้ต่อไบเดนนะทั้งที่การศึกษาอันที่จริงแล้วของสำนักข่าว AP นะในรัฐ Battleground State หรือว่ารัฐสมรภูมิเนี่ยพบครับว่า มีการ กระทำผิดโกงการเลือกตั้งไม่ถึง 475 ครั้งซึ่งจำนวนนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งที่ทำให้ประธานาธิบดี ทำให้ไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็เป็น ข้อกล่าวหาที่ปลุกให้คนไม่พอใจแล้วก็บุกอาคารรัฐสภาดังกล่าวนะครับผมจะสรุปเรื่องของผมอย่างนี้แล้วกันว่าปีนี้เนี่ยเป็นปี 2022 แล้วก็เป็นปีที่จะมีการเลือกตั้งกลางเทอมนะฮะจะเอาสสสวเนี่ยเข้ามาที่สภาก็ว่าเป็นบททดสอบที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะของรัฐบาลไบเดนแล้วก็จะเป็นปีที่ วาระเรื่องการเชิดชูประชาธิปไตยจะเป็นความสำคัญลำดับต้นๆของรัฐบาลไบเดนครับคุณอธิการ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นเข้มข้นและอย่างที่คุณรัฐพลบอกไปนะคะว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ต้องจับตาโดยเฉพาะทิศทางของประชาธิปไตยในแบบอเมริกันนั่นเองนะคะเอาละค่ะขยับไปที่เรื่องราวของอินเดียกันต่อเพราะว่ามีรายงานว่าตำรวจในอินเดียจับกุมผู้ที่อยู่เบื้องหลังขบวนการพัฒนาแอปพลิเคชันฉาวซึ่งไปโพสต์ภาพแล้วก็จัดประมูลผู้หญิงมุสลิมบนโลกออนไลน์นะคะโดยรองผู้บัญชาการตำรวจในกรุงนิวเดลีค่ะเปิดเผยว่ามีการจับกุมนายนิรัตน์ ปิชนอยเป็นนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์วัย 21 ปีจากรัฐอัสสัมและมีนายวิชาญคูมาจานะคะวัย 21 ปีจากเมืองบังกาลอ มีนางสาวสเวตาซิงจากรัฐอุตตรขัณฑ์และนายมายังราวาวจากรัฐเดียวกันเมื่อวันพุธนะคะฐานเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Bully Bai บนเว็บไซต์ GitHub นะคะรวมทั้งยังเป็นผู้สร้างบัญชี Twitter ในชื่อเดียวกันนี้หลังจากที่ไปพบหลักฐานทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์พกพาที่ยืนยันว่ามีความเกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันดังกล่าว ชื่อแอปเนี่ย Bully Bai เนี่ยเป็นคำแสลงภาษาท้องถิ่นที่เป็นคำหยาบคายเลยนะคะสื่อถึงผู้หญิงมุสลิมและถูกสั่งปิดไปหลังจากเปิดให้บริการไป1วันหลังจากมีรายงานว่ามีการประท้วงจากนักเคลื่อนไหวแล้วก็มีผู้หญิงมุสลิมจำนวนมากไปแจ้งความร้องทุกข์ในอินเดียนะคะเหยื่อจากแอปนี้เนี่ยมีตั้งแต่นักเคลื่อนไหวไปจนถึงผู้สื่อข่าวหญิงชาวมุสลิมซึ่งก็มีชื่อเสียงโดยผู้เสียหายก็บอกว่า ไปพบรูปภาพและชื่อของพวกเธอปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชันโดยไม่ได้รับการยินยอมและยังพบด้วยว่าเธอถูกนำไปประมูลแบบหลอกๆบนแพลตฟอร์มนั้นนะคะแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อินเดียเผชิญกับเหตุการณ์ที่มีคดีความเกี่ยวกับการคุกคามหญิงชาวมุสลิมในประเทศเพราะว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยมีแอปพลิเคชัน Salideals ก็คือเป็นลักษณะเดียวกันนำชื่อและภาพของผู้หญิงมุสลิมที่มีชื่อเสียง 80 คนไปพาดหัวเหมือนกับตั้งราคาขายแล้วก็ประมูลการซื้อขายบนโลกออนไลน์ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีการซื้อขายหรือประมูลเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่านี่เป็นภาพของการพุ่งเป้าคุกคามสร้างความอับอายแล้วก็ข่มขู่คุกคามผู้หญิงมุสลิมในอินเดียด้วยค่ะ อีกเรื่องนึงเป็นการรับมือของภาคธุรกิจนะต่อสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักกันไปในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะคะมี เรือสำราญ Royal Caribbean และ Norwegian Cruise Line บอกว่าต้องยกเลิกการล่องเรือสำราญในวันพุธหลังจากความกังวลเรื่องการระบาดของโควิดโอมิครอนซึ่งแน่นอนว่าทำให้ธุรกิจเรือสำราญเนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้อย่างช้าๆหรือว่าเจอแรงกระทบครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะอีกด้านหนึ่งธนาคารหลายแห่งในฮ่องกงก็มีการปรับแผนการเข้าสำนักงานของพนักงานเพื่อลดความเสี่ยงในการระบาดของโควิดที่เขาบอกว่าเป็นระลอกที่ 5 แล้วนะคะอันนี้เป็นรายงานของรอยเตอร์อย่าง HSBC เนี่ยเขาให้พนักงานเข้าไปได้แค่ 50% เริ่มต้นแต่วันศุกร์นี้จากเดิมคือเข้าสำนักงานได้เกือบ 100% แล้วนะคะขณะที่UBS นะคะก็ให้พนักงานแบ่งออกเป็น 2 ทีมสลับกันทำงานจากบ้านกับที่สำนักงานและ2ธนาคารนี้นะคะมีนโยบายคือไม่ให้พนักงานเนี่ยเดินทางภายในอาคารสำนักงานมากเกินไปแล้วก็จำกัดการพบปะพูดคุยกับพนักงานที่ไม่ได้อยู่ในทีมเดียวกันด้วยนอกจากนี้ Standard Chartered นะคะก็แบ่งทีมพนักงานกว่า 6,000 คนให้เป็นทีมต่างๆตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วส่วน Bank of America ใน ก็ได้ขอให้พนักงานทำงานจากบ้านนะคะตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 24 มกราคมนี้และก็บังคับให้สวมหน้ากากเมื่อไม่ได้อยู่ที่โต๊ะทำงานของพวกเขาด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้มาปิดท้ายรายการกันนะคะวันนี้จะพาไปสู้อากาศหนาวในอเมริกากันด้วยเรื่องราวอบอุ่นหัวใจจากประเทศจีนเพราะเห็นว่ามีชายคนหนึ่งไปตามหาครอบครัวที่พลัดพรากมานานกว่า30ปีด้วยการใช้ภาพวาดจากความทรงจำเป็นเข็มทิศนำทางจนสามารถกลับบ้านได้อย่างสำเร็จนะคะคุณจนินคะ
ค่ะคุณนิติการถูกต้องเลยค่ะเรื่องนี้นะคะมาจากสำนักข่าว AP ค่ะบอกว่าชายชาวจีนที่ชื่อหลี่จิงเหวยนะคะเขาไม่เคยทราบถึงภูมิลำเนาของเขาเลยค่ะหรืออายุที่แท้จริงของตนนะคะเนื่องจากว่าถูกคนร้ายค่ะลักพาตัวไปแล้วก็นำไปขายที่ต่างพื้นที่นะคะตั้งแต่อายุเพียงแค่4ขวบเท่านั้นเองค่ะแต่คำถามเหล่านี้ก็ถูกคลี่คลายไปเดือนที่แล้วเองนะคะเมื่อเขาสามารถตามหาครอบครัวของตนเองจนพบค่ะอย่างที่คุณนิติการพูดจากการวาดภาพแผนที่นะคะจากความทรงจำในวันเด็กค่ะและก็ความช่วยเหลือนะคะจากยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะชายวัย 40 ปีคนนี้เท้าความนะคะให้ฟังว่าในปี 1989 ค่ะเขาอายุ 4 ขวบนะคะมีคนร้ายแฝงตัวมาเป็นเพื่อนบ้านเอ่ยปากอยากจะพาไปดูรถค่ะซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะคะค่อนข้างจะหาดูได้ยากในแถบชนบทก็เลยหลงเชื่อค่ะเดินตามไปก็มีคนร้ายดักรออยู่นะคะเพิ่มเติมอีกแล้วก็นำขึ้นรถไฟแล้วก็เอาไปขายในต่างมลรัฐเลยค่ะจากนั้นนะคะเขาก็ พอไปอยู่กับครอบครัวใหม่นะคะเขาก็บอกว่าเขายังเด็กมากอยู่แค่4ขวบยังไม่ได้เริ่มไปโรงเรียนด้วยซ้ำจำอะไรไม่ได้รวมทั้งชื่อของพ่อแม่แล้วก็ภูมิลำเนาค่ะแต่อย่างเดียวนะคะที่เขาจำได้คืออะไรรู้ไหมคะภูเขาค่ะป่าไม้ไผ่และบ่อน้ำนะคะที่อยู่ใกล้บ้านค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เขาไปเล่น เที่ยวเล่นนะคะสมัยก่อนตอนเด็กๆก็เลย ยังจำได้ดีภูมิทัศน์ที่อย่างพูดไปนี่มันก็สามารถเห็นได้ทั่วไปในประเทศจีนใช่ไหมคะคุณหลี่เนี่ยค่ะมีการติดต่อตำรวจไปพยายาม ใช้ฐานข้อมูล DNA เพื่ออยากจะทราบว่าตัวเองภูมิลำเนาเป็นคนที่ไหนแต่ตอนแรกก็ไม่พบอะไรนะคะคราวนี้อาสาสมัครค่ะก็เลยบอกว่าลองโพสต์คลิปวิดีโอของตัวเองดูแล้วพวกรูปภาพเหล่านี้นะคะที่เขาวาดไว้เลยตรงลงบนพื้นดินลงสมุดโน้ตเพื่อไม่ให้ตนเองลืมบ้านเกิดนะคะบอกว่าเอารูปภาพเนี้ยลงไปพร้อมกับคลิปด้วยนะคะไปบนโซเชียลมีเดียของจีนค่ะที่ชื่อว่าตู่หยินค่ะ เรื่องราวนี้ก็น่าสนใจมากค่ะเพราะว่าได้รับโพสต์ได้รับการดูหลายหมื่นครั้งเลยค่ะคนที่มาดูนะคะก็เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วยค่ะก็เลยมีการติดต่อมาประจวบกับตำรวจนะคะบอกว่าสามารถ locate ได้แล้วว่าภูมิลำเนาของคุณ ลีเนี่ยค่ะน่าจะอยู่ที่นี่จากการตรวจ DNA นะคะสิ่งแรกที่เขาทำก็คือเขาได้รับ เขาลองโทรศัพท์ค่ะไปหาสตรีผู้หนึ่งที่คิดว่าเป็นแม่เธอถามเขาถึง แผลที่อยู่บริเวณคางจากอุบัติเหตุสมัยก่อนเกิดการตกบันไดเขาก็รู้เลยค่ะว่าเป็นแม่นะคะแล้วก็มีพวกผล DNA ยืนยันรายละเอียดต่างๆตามมาค่ะก็ เป็นภาพที่น่าตื้นตันใจค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะ ในวันปีใหม่ค่ะ หลี่นะคะ ได้เจอหน้ากับแม่ของเขาค่ะ หลังจากที่เจอกันมานานกว่า 30 ปีนะคะ มีการร้องไห้ความตื้นตันใจ ทรุดลงไปเลยค่ะ พี่ชายและน้องสาวที่แท้จริงของเขาที่เขาได้เจอด้วยก็เข้ามาพยุงช่วยทำให้เขาได้โผกอดแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่รอมาเป็นหลายสิบปีนะคะ ลีบอกกับสำนักข่าว AP ด้วยนะคะ ว่าเขาทราบว่าพ่อของเขาค่ะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ก็มีความตั้งใจค่ะ ที่ตอนนี้หลี่มีครอบครัวก็มีบุตรถึง2คนแล้วนะคะ จะพาลูกๆของเขาค่ะไปไหว้คุณพ่อที่สุสานนะคะ ในเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าตื้นตันใจจากเมืองจีนนะคะ วอร์มหัวใจให้อบอุ่นกันค่ะในฤดูหนาวนี้
เป็นเรื่องราว feel good มากจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับในทักษะการวาดภาพนะคือถ้าพูดเรื่องวาดภาพดิฉันนอกเรื่องนิดนึงคือคุณรัตพลวาดภาพเก่งมาก แต่คือถ้าอย่างที่คุณจนินบอก detail มาคือเป็นภูเขาต้นไม้นี่คือดิฉันนี่คือเป็นมนุษย์ที่ขนาดวาดคนยังเป็นรูปมนุษย์ไม้ขีดเลยนะคะดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะใช้ภาพจากความทรงจำเนี่ยในการนำทางกลับบ้านได้หรือเปล่านะคะ
แต่ผมเนี่ยจำทางไม่ได้เรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ขอบคุณ GPS นะช่วงเนี้ย
ทักษะการวาดภาพ ในกรณีนี้คงจะไม่ได้
ในยุคเนี้ย
ช่วยอะไรมากแต่ว่าเรื่องนี้ยอมรับนะว่าทำให้หัวใจฟูจริงๆครับ
ค่ะนอกจากเรื่องราวหัวใจฟูที่คุณจนินนำมาเล่าให้ฟังแล้วนะคะวันนี้ VOA Thai มีหลากหลายประเด็นเข้มข้นที่วันนี้เราไม่มีพื้นที่จะนำเสนอเลยในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุดองเลือดในคาซัคสถานนะคะรวมถึงเหตุวุ่นวายในวงการกีฬากับกรณีของโยโควิชที่ถูกห้ามไม่ได้เข้าแข่งเทนนิสในออสเตรเลียนะคะก็ไปติดตามกันได้นะคะในเว็บไซต์ voathai.com และสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางของ VOA Thai ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะและลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ